ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องเจอกันอีกแล้วค่ะ กับดิฉันหมอลำเพชรรา พระธาตุขามแก่นจงอ่างครั่งสอดแจ้งค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เรามีภารกิจนะคะ มีภารกิจที่จะต้องไปทำความสะอาดต้นกล้วยค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะหกอึมครึมซะเหลือเกินนะคะ จะต้องไปถางออกฟันออกจักหน่อยนึงก็แล้วกันค่ะพูนอยู่ส้นทางพุ่นค่ะนะคะสิพาพี่น้องไปนะคะทำภารกิจนะคะสะสางต้นกล้วยไปเบิ่งกันเลยค่ะ กับบรรยากาศแบบดีๆบ่มีแดดค่ะมื้อนี้ค่ะบ่มีแดดก็เลยแบบว่า ได้โอกาสของการทำงานนะคะ ไปเบิ่งค่ะพี่น้องนะคะ นี่สิฟันออกแบบนี้ค่ะ สางออก สางเอาออกคุ้มหญ้าไว้เพราะมันหญ้าหลายเนาะค่ะเนาะอืมหญ้ามันหลาย อันนี้อ่าหญ้าหญ้าหญ้าขนหญ้าต้นค่ะ คุณพ่อปลูกไว้ทานให้งัวค่ะ ปลูกเลี้ยงงัวค่ะ ปลูกให้งัวค่ะ นี่ นี่เราจะมาสะสางออกจั่งซี้เพราะว่ามันมี อันนี้คือต้นเงาะนะคะ เป็นหมากแล้วเด้นี่ต้นน้อยๆเนี่ย ต้นเงาะค่ะ มันมีต้นเงาะอยู่แบบนี้เราก็ต้องมาสะสางออกให้มัน ให้เงาะได้มีโอกาสหายใจนะคะ เพราะว่าคันบ่สะสางออกเงาะก็บ่ได้โอกาสหายใจเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ นี่ก็คือกันค่ะ อันนี้ก็ได้ฟันถิ่มค่ะกกบักย่อมค่ะอ่าจงบักเงาะไว้ค่ะให้มันใหญ่ขึ้นมานี่ เห็นบ่ถ้าบ่สะสางออกทุเรียนก็บ่ได้ขึ้นนี่เห็นบ่จะมีทุเรียนอยู่แบบนี้นะคะ มีทุเรียนอยู่แบบนี้ แล้วก็ต้นกล้วย ถ้าเกิดว่ามันคุ้มเกินไปมันก็สิแบบว่าพุ่นเต็มอยู่พุ่นอือคืออยู่นะคะ ก็ต้องให้ทุเรียนมีโอกาสหายใจนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็สิพาไปสะสางพุ่น มุมพุ่นเห็นบ่คุณผู้ชมพุ่นหกๆพุ่นค่ะเอ้ยหกคัก สาวจงอางกะทำความสะอาดได้มื้อละเล็กละน้อยค่ะ เพราะว่ามันหลายมันหกอีหลีพุ่นหญ้าเขียวบักขจีบักอย่างคักค่ะ อยากมีเครื่องตัดหญ้าน้อยๆเครื่องน้อยๆยู้เบิ่งเด้ค่ะเนาะเออมุมนี้ก็เฮ็ดไปแน่แล้วค่ะเฮ็ดไปแน่แล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะอยากมีเครื่องตัดหญ้ายู้ไหมค่ะ แต่ว่ากะหญ้าก็จงไว้ถ้าเลี้ยงงัวอยู่เพราะว่ามีงัวสองตัวเนาะค่ะ นี่ เห็นบ่ค่ะ พยายามตัดออกให้มันเห็นบ่ให้มันสว่างสว่าง นี่ อันที่ตัดแล้วเนี่ยก็มีค่ะ ก็เลยคิดพ้อนี่ อันนี้ก็ต้นยางนาค่ะนี่ มาตัดออกบ่ได้ถ่ายให้คุณผู้ชมเบิ่งนี่ ตัดออกตัดกิ่งออกให้มันมีโอกาสได้หายใจเนาะนี่จะเป็นถนนหนทางมาเด้นี่หม้องนี้ก็สิเป็นทางรอบรอบสวนเลยค่ะดิฉันวางแป้นไว้อย่างอย่างดี วางแป้นไว้อย่างแบบว่ายิ่งใหญ่เลยค่ะกะว่าสิเฮ็ดอย่างยิ่งใหญ่เนี่ยแซมๆอยู่นำหมู่นี้ก็สิมีอินทผาลงผาลำเนาะนี่ เห็นบ่นี่พี่น้องอินทผลัมเนี่ย เนี่ยถ้าบ่ตัดออกอินทผลัมก็บ่มีโอกาสได้หายใจเพราะว่าใบกล้วยมันคลุมหมดนี่ก็ต้องตัดทำความสะอาดออกเนาะพี่น้องเนาะเออมันรกหลาย มันหลายหลายไปไปเบิ่งกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อพี่น้อง มาทำสวนนำกันค่ะ เห็นบ่อันนี้ก็ยางนานะคะ นี่ ตัดแขนงมันออก ตัดแขนงมันออกค่ะ ให้มันแบบ สว่างสว่างจักหน่อย นี่ เนี่ย ตัดออกค่ะพี่น้อง อันนี้บังกล้องบ่นี่ นี่ นี่ ตัดออก ต้นกล้วยจะปาดออกค่ะ นี่ เห็นบ่พี่น้อง เนี่ย เห็นบ่ค่ะ ตัดออกให้มันเป็นสะอาดสะอ้านจักหน่อยเนาะ พี่น้องเนาะ ยับกล่องจักหน่อยก็เด้อค่ะ บีใบมันออกพี่น้องค่ะ มันหกหลาย หลายหลาย เนี่ย นี่ มันมีต้นอื่นในโอกาสหายใจเนี่ยเนาะ เนี่ย แต่ทีนี้ก็ต้นกล้วย หายใจแล้ว ปกไว้คือเก่า นี่ ตัดให้ขาดได้ชัดชัดชัด เห็นบ่ นั่น สบายสว่างนี่จักหน่อย เนี่ย นี่พี่น้อง ให้มีความสะอาดจักหน่อยค่ะ มันหกหลายมันหลายหลาย มันได้หายใจจักหน่อยนี่ มันจะได้แบบสะอาดสะอาดสวยงามสวยงาม อย่างที่ผ่านมากอ่ะ เครือกล้วยก็สิได้ใหญ่ๆให้พี่น้องเบิ่ง นี่ จากหกๆนี่ เห็นบ่เห็นต้นกล้วยแล้วค่ะนี่เห็นต้นกล้วยแล้ว เนี่ย เห็นต้นกล้วยแล้วค่ะ เออใบมันก็ทิ่มไว้นี่แหละค่ะเดี๋ยวมันก็เป็นปุ๋ยค่ะบ่ต้องใส่ปุ๋ยยากค่ะเดี๋ยวใบมันก็เป็นปุ๋ยเองเนี่ย เห็นบ่นี่เครือกล้วย นี่ค่ะ ลูกมันสิได้ใหญ่ๆเนาะค่ะ หน่วยสิได้ใหญ่ๆเนาะนี่เครือจะได้ใหญ่ๆ หมากสิได้ใหญ่ๆอ้วนท้วนสมบูรณ์เนี่ยเห็นบ่ค่ะ เออ พูนอีกพี่ พี่ทางพี่บ่ทันได้ทำความสะอาดเด้อรกอึ้งตึงอยู่เดี๋ยวมื้อรุ่นสิพาคุณผู้ชมมามาเบิ่งลูกมันซะก่อนเพีย โอ้ยพุ่น หน่วยใหญ่คักบ่ หน่วยใหญ่คักค่ะพี่น้องพุ่น หน่วยใหญ่คักหน่วยงามคัก ค่ะคันบ่ทำความสะอาดมันก็จะบ่ใหญ่ เนาะ ทำความสะอาดมันจักหน่อยให้มันใหญ่ เห็นบ่ บรรยากาศพี่น้องโอ้ย เนาะ สุสานค่ะ มองตายค่ะ อนาคตก็จะเป็นแบบว่าจะเฮ็ดเป็นศูนย์การเรียนรู้ให้ยิ่งใหญ่อลังการคันแม่นมีเงินสร้างเด้อพี่น้องเด้อ คันแม่นรวยค่ะคันแม่นพ่อใหญ่เลาเห็นดีเห็นงามนำเนาะ เออตอนนี้ท่าพ่อใหญ่อยู่ <laughs> คันแม่นลำได้ แต่ว่าสถานการณ์แบบนี้โควิดแบบนี้ทันได้ลำง่ายดอกค่ะ ถุงมือก็บ่ได้ใส่พี่น้องลืมลืมใส่ถุงมือ ถุงมือมันขาดอะลืมใส่ถุงมือมัน ฟันก็คอยระวังค่ะเดี๋ยวมันสิถือกันสายน้ำหยดพี่น้อง ฟันแห้งก็บ่ได้ กองดากให้พี่น้องเบิ้งแล้วล่ะค่ะ กองก้นให้พี่น้องเบิ้งแล้ว กองก้นให้พี่น้องเบิ้งแล้ว ล่าสุด ฮ้อนพี่น้อง แดดบ่มีก็จริงค่ะ แต่ว่าก็ฮ้อนอยู่พอสมควร มันเอาเนาะบรรยากาศเอาเอา อับอับ ปาดออกค่ะ จะได้สวยงาม ตามท้องเรื่อง นี่ จะได้งามๆเนาะ เหมือนเหมือนเดิม อยากให้เหมือนเดิมจะได้ไหม ได้ ไหม รักของเรา อยากให้เข้าใจเสมือนเดิม จะได้ ไหม โควิด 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 โอ้โทษโทษ โควิดบุกลุกพี่น้องโควิดบุกลุก ค่ะพี่น้อง ผู้ลางคนสงสัยเนาะค่ะว่าตัดใบมันออกหลายปานนี้มันสิบ่ตายบ่เออมันสิถอกเครือได้บ่บ่เกี่ยวกันนะคะพี่น้องขานะคะแฮ่งตัดออกมันแฮ่งสิถอกเร็วมันแฮ่งสิใหญ่เร็วแล้วก็เฮ็ดให้หน่วยใหญ่ค่ะเพราะว่าใบนี่บ่มีประโยชน์อิหยังยกเว้นนะคะสังเคราะห์แสงอย่างเดียวค่ะใบกล้วยนี่มีหน้าที่สังเคราะห์แสงอย่างเดียวนะคะแล้วก็มาปรุงอาหารอย่างเดียวแต่ว่าสิ่งที่อ่าเป็นตัวดูดอาหารลำเลียงอาหารก็คือนี่ ต้นน้อยๆมุ่งต้นน้อยๆพวกนี้ต้นเล็กต้นน้อยพวกนี้เพราะว่าต้นใหญ่เนี่ย สังเกตว่าจากต้นใหญ่ๆเนี่ยพี่น้อง ต้นใหญ่ๆนี่ สิแตกแตกหนอออกมาคือหนึ่งหนอสองหนอสามหนอ สี่หนอห้าหนอค่ะต้นเดียวนี่ค่ะแตกหนอออกมาเพื่อหยังเพื่อแบบว่าจะได้ดูดสารอาหารในดินไปเลี้ยงต้นใหญ่ ต้นใหญ่ก็จะได้เป็นหมากเพราะต้นใหญ่เป็นหมากเรียบร้อยแล้วสุกแล้ว นะคะต้นใหญ่ก็สิตายไป นะคะต้นน้อยก็สิกลายเป็นต้นใหม่ต่อไปต้นน้อยก็สิแตกออกไปอีกแตกออกไปเพื่อดึงดูดอาหารเพื่อดูดสารอาหารในดินนะคะเพราะฉะนั้นแล้วบ่มีตายค่ะตัดออกไปได้ก็บ่ตายค่ะ เนี่ย เหลือไว้ประมาณสี่ก้านนะคะ เหลือไว้ประมาณสี่ก้านก็ได้นะคะหรือจะเหลือห้าก้านหกก้านก็ได้แต่คนที่เขาตัดใบตองขายเขาจะเหลือไว้สามก้านค่ะตัดใบตองขายนะ เหลือไว้แค่สามก้าน แต่ว่าของเฮาคือปลูก เอาหน่วยขายขายหน่วยคือขายเครือขายลูกขายหมากมันก็จงไว้ประมาณห้าก้าน ก็ได้ค่ะหรือเจ็ดก้านหลายที่สุดคือเจ็ดก้านค่ะบ่จงไว้หลายกว่านั้นค่ะ นี่ เสพี่น้องไปเบิ่งนี่เห็นบ่ กำลังสิออกดอกเนี่ย เนี่ยพี่น้อง เนี่ยกำลังถอกเครือนี่เห็นบ่ เนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วใบมันก็ครึ้มคุ้มอยู่แบบนี้ ทำความสะอาดออกมันสิเป็นเช่นไร เดี๋ยวสิพี่น้องมาเบิ่งเด้อค่ะตอนทำความสะอาดแล้วค่ะ นี่เห็นบ่พี่น้อง ทำความสะอาดออกแบบนี้เห็นบ่ค่ะ นั่น เครือมันจะได้ถูกอ่าเครือกล้วยนี่จะได้ถูกกับแสงแดดแล้วสิเฮ็ดให้หน่วยมันเขียวสวยเวลาสุกมามันจะเหลืองสม่ำเสมอกันค่ะถ้าเกิดว่าอ่า หน่วยของกล้วยนี่บ่ถูกแสงแดด อย่างเพียงพอสม่ำเสมอเนี่ย เวลาสุกออกมามันก็สุกบ่สวยเนาะ คันมันถูกแสงแดดเพียงพอ พอมันสุกออกมาแล้วมันจะเหลืองอร่ามสวยงามเลยค่ะนะคะ แล้วก็กล้วยของเฮานี่ก็ปลอดสารพิษนี่เห็นบ่ ตรงคำตรงขามเนี่ย นี่ ให้ตรงขามเพิ่นฉีดยา เพิ่นฉีดยาฆ่าหญ้าพี่น้องเบิ่งแหน่พุ่นตายหมดพุ่น เพิ่นมาฉีดมื้อใดบุมื้อวานหรือมื้อก่อนนี่บุพุ่น ตายหมดพุ่นน่ะ เพิ่นฉีดยาฆ่าหญ้าเป็นป่าอ้อยเพิ่นเนาะ เพิ่นมาฉีดยาฆ่าหญ้าเพิ่น สาวจงอางบ่ใส่สารเคมีเด้อค่ะเด้อ นี่ใส่ใส่ใบกล้วยนี่ค่ะ ใส่ใบกล้วยปกไว้ ปกคลุมไว้บ่ให้หญ้ามันขึ้นมาได้นี่ เอาใบกล้วยเอาใบไม้พวกนี้ปกคลุมไว้ค่ะ แล้วมันก็จะเป็นปุ๋ยต่อไป ถามว่าหญ้าหลายบ่ก็หญ้าหลายคือกันพุ่น หญ้าหลายเขียวคือกันพุ่นหม้องใดที่บ่มีต้นกล้วยมันก็สิเป็นหญ้าแบบนั้นนะคะ ก็บ่เป็นหยังค่ะ อ่าตัดเอาค่ะ แล้วก็ปล่อยเดี๋ยวมันก็แก่ตายไปเองค่ะนะคะ ของเพิ่นใส่สารเคมีเห็นบ่พุ่น ไฟมันเป็นไหม้เออ มันเฮ็ดให้ดินแข็งนะคะ แล้วก็สารเคมีก็ตกค้างค่ะ กล้วยพวกนี้ก็จะดูดซึมเข้าไป เพราะฉะนั้นแล้ว ของเราทุกสิ่งทุกอย่าง เราเฮ็ดกินเอง เหลือกินเราก็ขายนะคะ ปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะคะ ผู้ใดที่ซื้อนำสาวจงอางซื้อกล้วยซื้ออิหยังซื้อผลิต อ่าตะพันธุ์ตะผลทางการเกษตรของสาวจงอางบ่ว่าจะเป็นถั่วเป็นพริกเป็นหยังก็ตามแต่สิได้ปลอดสารพิษค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ราคาก็สิสูงกว่าของเพิ่นปกตินิดหน่อยค่ะนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมเอาล่ะพี่น้องเนาะ อืมมันโดนแล้วค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะพี่น้อง วานฝนสิตกก็บ่ตก ฝนก็บ่ตกไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะพี่น้องสุขุสุคนค่ะ ขอบคุณค่ะ